มงคลสูตรข้อนี้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้สอนว่าอย่าไปคบคนพาล คนพาลในที่นี้หมายถึง คนที่ไม่ดำเนินชีวิตด้วยสติแล้วก็ปัญญา เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง มีจิตใจที่ขุ่นมัวด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิ ยึดค่านิยมที่ไม่ถูกต้อง และไม่สามารถที่จะวินิจฉัยอะไรได้เลยว่า อะไรดี อะไรชั่ว อะไรควร อะไรไม่ควร และอะไรถูกต้อง อะไรไม่ถูกต้อง